พี่น้องครั้งแรกเด้อค่ะพ่อพี่น้องค่ะนี่เนื้อเสือแซ่บสมคำร่ำลือ อืม แบบ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายค่ะหมดสุขูสุคนค่ะทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศมาค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมากินจุด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะจุเนื้อเสือพ่อแม่พี่น้อง เนื้อเสือแบบว่า ไปตลาดเช้ามาพ่อแม่พี่น้องค่ะอยากจะตีเอสเปรสโซ่จะปากเด้อ อืม หมาก็ห้องดีดีเดี๋ยวจะปาก มาค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันดับแรกก็จะ จุเนื้อเสือก่อนพ่อแม่พี่น้องครั้งแรกเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะนี่เนื้อเสือแบบว่า ติดมันเลยพ่อแม่พี่น้อง ใส่เลยเนาะ เอาข้าวเหนียวมาลองท้องเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ อืม อือหือ แซ่บ สมคำร่ำลือ แครอท อืมน้อง ใบสะระแหน่ ผักนกๆ และดิดเพิ่มอืมเนื้อเสือมันหยังขึ้นมาแซ่บแท้บัดเนี่ย อืม กินครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องค่ะกินแต่จุกินแต่จุไม่เคยกินเนื้อเสือจ้าเสือพ่อแม่พี่น้อง อืมอร่อยมาก มันขนาดพ่อแม่พี่น้อง อืม อือหือ อืม ผักคือพันตับพ่อน้องอืม ใส่ลงไปเนาะ อืม พันเลย จุไปทีเนี้ย อืมพ่อน้องเจ้าขี้เพี้ยไหม คนขนาด อืม อือหือ อืมสมอยากบอ อืมอืม แซ่บ อืมติดใจขนาดเลยเนื้อเสือนี่พ่อน้อง เอามาย่างนี่คงจะแซ่บเนาะ ต้นหอม พันลงไป อุ้ย พันตับให้บอกเลยเนาะ อืม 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 ตับแบบว่าสดมากพ่อแม่น้อง อืม พ่อแม่น้องมันเนี่ย อืม เอามันคักๆดู อืม เป็นมันๆพ่อน้อง แซ่บก็เนื้อแซ่บก็เนื้อแดงเลยค่ะพี่น้องค่ะ อืมมองแงอืม อืมอืม ตับ อืม ผักขี้ริ้ว ผักขี้ริ้วห่อ ไปสะระแหน่พ่อแม่น้อง ตับน้ำ อืมเนี่ยเนื้อบ่เอาตับเอาเนื้อเนื้อเสือพ่อแม่น้อง พัน อืม เรื่อง แล้ว <laughs> ว่าเราจะหัว ไปซื้อผัก เพื่อนไม่น้อง แม่ค้าผัก เห็นเขาถือเนื้อนี่มาเพื่อนไม่น้องขา มันเป็นเนื้อติดมันเนาะบ้านเราจะเอิ้นว่าเสือร้องไห้บ่พี่น้องเนื้อเสืออีหยังสิเป็นบ่พี่น้อง แม่ค้าถามว่าเนื้ออะไรอะน้องว่าซั่นเนื้อเสือพี่ว่าซั่น ฮะเขากินเสือกันด้วย บอกพี่ไม่ใช่มันเป็นเนื้อวัวแต่เนื้อติดมันเลยว่าสิน้องพี่น้อง โอ้ว่าซั่นอืม ข่อยก็เลยว่า เขาพากันกินนิยมกินเนื้อเสือกันถูกจับเป็นตัวตัวพี่เลยว่าอย่างนี้เนาะ แม่ค้าก็ได้ เงียบ ไม่ให้เงียบสามรอบเดี๋ยวลงไปตีเดี๋ยว เออ อืม ไม่ค่าก็ได้เนาะ เพิ่นก็บ่ฮู้เนาะเพิ่น สูว่าเถอะ อืม ของแซ่บมันอยู่หม่องนี้ตัว อืม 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 กรอบมาก พันลงไป เอาให้มันแซ่บๆ อืมอืมอืม พันลงไป ครับ อืมชิ้นนี้พ่อแม่ หั่นมาใหญ่มาก อืม ติดเสือมาแล้ว เอาเนี่ยโคโลงทางไหนอะไปทางไหนแล้ว พันลงไป จิ้มใส่เยอะๆอืม โอ้ติดใจเนื้อเสือพ่อน้องมาแซ่บแท้รวมกันตับกับเสือพันมาเนี่ยเสือกินตับมันก็อืมเห็นไหมนะหรือว่าตับกินเสือ <laughs> มันไงตับอืมเสือกินตับอ่ะอืมอืมอืมพูดนะตับ อืม แบบ อืม อืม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  อืมสมอยาก อืม อืมพี่น้อง แซ่บมาก อืมสมอยากพี่น้อง อะค่ะพ่อแม่น้องใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวNATTACHA_Rพากินน้ำเด้อค่ะพ่อแม่น้องค่ะแล้วก็ขอฝากอีกแฟนเพจหนึ่งแฟนเพจของแฟนเพจ Facebook ของสาวNATTACHA_Rพากินเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้น้ำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสายจุสายดิบ มาทางนี้ช่องนี้พ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วก็ผู้ใดที่บ่กินดิบและไม่กินเนื้อก็ขอกราบ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อค่ะ กินเพื่อความเพลิดเพลินเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอย่าไปคิดหลายเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะหันละค่ะเอาสาวNATTACHA_Rพากินกับจะลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วขอให้พ่อแม่น้องร่ำร่ำรวยๆถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเหมือนสุขหูสุขคนนะคะพี่น้องค่ะสาวNATTACHA_Rพากินลาไปแล้วขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ